คุณกำลังชม รายการทีวีมีสาระแบบเฮฮา คุณชายกบครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการคุณชายกบนะครับสำหรับวันนี้คุณชายกบนะครับขอประกาศให้พี่น้องนะครับและก็คุณผู้ชมทุกท่านทราบว่าเราจะทวงคืนค่า FT นะครับไอ้ค่า FT นะครับมันก็เป็นค่าที่แฝงอยู่ในค่าไฟทุกๆเดือนนะครับแต่คนโง่ๆอย่างเราไม่ค่อยเข้าใจครับ
ถ้าอย่างนี้นะครับวันนี้เราก็จะมารู้จักค่า FT หรือค่า fuck together ร่วมกันนะครับก่อนอื่นนะครับเรามายกย่องเชิดชูเกียรติการไฟฟ้าด้วยการมอบรางวัลส้นตีนทองคำนะครับให้กับการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับในฐานะที่ทำคุณงามความดีให้กับคนไทยทั้งประเทศในระดับ diamond เลยนะครับอื่นนะครับเราจะต้องมารู้กันก่อนว่าคนโง่ๆยากจนอย่างเรานะครับจ่ายค่าไฟประเภทไหนการไฟฟ้าจัดให้เราอยู่ในประเภทที่หนึ่งครับเรียกว่าบ้านอยู่อาศัยถ้าใช้น้อยก็จ่ายน้อยถ้าใช้มากก็จ่ายให้พี่มากนะครับเก็บตังค์ตั้งแต่บาทแปดสิบสตางค์จนไปถึงสามบาทเก้าสิบสตางค์หรือเกือบสี่บาทได้หละครับมีหม้อหุงข้าวใบหนึ่งกระทะไฟฟ้าอันหนึ่งพัดลมตัวหนึ่งหลอดไฟสักหลอดสองหลอดเอาไว้สองขี้สองเยี่ยวนะครับและประเภทที่
ก่อน ครับ
หนึ่งจุดสอง ที่ที่บ้านเสือกมีตังค์ขึ้นมานะครับเสือกติดองค์ติดแอร์นะครับใช้ไฟเปลืองขึ้นมาหน่อยก็เริ่มตั้งแต่ สองจุดเจ็ด บาทจนถึงสามบาทเก้าสิบสตางค์นะครับและการไฟฟ้าก็ออกกฎกติกาเร้าใจเร้าอารมณ์นะครับกับการคิดค่าบริการเพียง สามสิบแปดจุดสองสอง บาทนั่นเองนะครับและการไฟฟ้าก็ระบุไว้ในการใช้บริการว่าต่อให้พวกมึงไม่ใช้ไฟของกูนะเฟ้ยพวกมึงก็ต้องจ่ายให้กูซะดีๆ สามสิบแปดจุดสองสอง บาทพวกมึงเข้าใจป่ะ
ไอ้ค่าบริการที่ว่าสามสิบแปดบาทนี่นะครับนึกไม่ออกจริงๆนะครับว่าบริการตรงไหนตอนที่ไปจ่ายค่าฟงค่าไฟกูก็เติมน้ำมันของกูเองนะครับกูไปยืนรอคงรอคิวกูก็ไปของกูเองนะครับ
และอีกเรื่องที่น่าเจ็บใจนะครับเวลากูโหลดหนังโป๊ดูหนังองหนังเอ็กนะครับไฟแม่งเสือกดับนะครับคอมพิวเตอร์กูพังเลยนะครับนี่กูยังต้องจ่ายค่าบริการให้พวกมึงอีกเหรออ่ะสมมติว่ากูตายโหงตายหาในบ้านกูเจ็ดปีแปดปีต่อให้ไม่มีหมูหมากาไก่มันอยู่ในบ้านกูกูก็ต้องจ่ายมึงอีกสามสิบแปดบาทถ้ากูไม่มีตังค์จ่ายมึงจะไม่ขุดศพกูมาทวงค่าไฟหรือไงวะ
และไอ้ที่มันน่าเจ็บอกเจ็บใจไปกว่านั้นนะครับค่าไฟฟ้าของกิจการขนาดใหญ่นะครับแม่งเริ่มจ่ายกันตั้งแต่ สองจุดหก บาทแพงที่สุดของพวกมันก็คือ สองจุดเจ็ด บาทไม่ถึงสามบาทนะครับ
กูจะเปรียบเทียบให้พวกมึงดูนะครับค่าไฟฟ้าของโรงงานทำถุงยางอนามัยนะครับแม่งจ่าย สองจุดเจ็ด บาทนะครับแต่ค่าไฟฟ้าในคฤหาสน์หลังน้อยของกูนะครับจะต้องจ่าย สามจุดเก้า บาทเกือบสี่บาทนะครับปรากฏว่ากูจ่ายแพงกว่าโรงงานทำถุงยางอนามัยกว่าหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ด้วยกันนี่มึงคิดว่ากูเป็นโรงงานผลิตหาเหวอะไรวะประชาชนอย่างกูทำได้อย่างมากก็ปิดไฟปี้กันผลิตได้อย่างมากแค่ลูกเล็กเด็กแดงเหรอวะ
การคิดคำนวณสูตรค่าไฟเช่นนี้นะครับบอกได้คำเดียวว่ามึงโคตรเอาเปรียบประชาชนตาดำๆอย่างกูเลยครับ
วิธีคิดของพวกมึงนะครับบอกได้คำเดียวว่าโคตรปัญญาอ่อนเลยนะครับมึงเล่นเอาคนที่ใช้ไฟเยอะๆนะครับมาถัวเฉลี่ยกับคนใช้ไฟน้อยๆและให้คนที่ใช้ไฟน้อยๆและได้เงินน้อยๆมีเงินน้อยๆเงินเก็บก็ไม่มีหนี้สินกูก็โคตรเยอะรถก็ผ่อนบ้านกูก็ผ่อนเมียกูยังต้องผ่อนเลย กลับมาต้องจ่ายค่าฟงค่าไฟแม่งแพงกว่าโรงงานอีก
ไอ้ค่าไฟที่แพงกว่าโรงงานทำถุงยางอนามัยก็ว่ามันระยำเกินทนแล้วนะครับทีนี้มาดูค่า FT กันบ้างการไฟฟ้าบอกว่าจะคิดเงินพวกเรานะครับห้าสิบสตางค์ต่อหนึ่งหน่วยครับสมมุตินะครับเราจ่ายค่าไฟหน่วยหนึ่งหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับออกมาเราต้องจ่ายเพิ่มขึ้นเป็นค่า FT กว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราใช้ไฟเยอะขึ้นเราก็จะจ่ายถูกลงแต่ไอ้คำว่าถูกลงมามาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเราจะต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆนั่นก็คือร้อยหนึ่งต้องจ่ายเพิ่มอีกสิบสามบาทครับ
ไอ้พวกหัวกล้วยเอ้ยทำไมมึงไม่เอาบัตร เอ ที เอ็ม กูเอาบัญชีเงินเดือนกูไปเลยซะละกูจะมาจ่ายทำหายเหวอะไรนะครับบวกขึ้นมาอีกตั้ง สิบสามเปอร์เซ็นต์ พันหนึ่งแม่งก็เพิ่มขึ้นตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบบาท
ไอการไปฟวยหัวค้านะครับก็ออกมาชี้แจงบอกว่าค่าไฟมันมีสองประเภทด้วยกันประเภทที่หนึ่งนะครับประกอบด้วยต้นทุนทางการเงินต้นทุนในการดำเนินงานเป็นค่าดำเนินงานเป็นผลตอบแทนการลงทุนเป็นค่าการบริหารจัดการและต้นทุนค่าเชื้อเพลิงส่วนไอ้ค่า FT หรือค่า fuck together นั้นคือกลไกในการปรับราคาค่าไฟฟ้าให้เคลื่อนไหวตามค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกการควบคุมของการไฟฟ้าแปลเป็นภาษามนุษย์ว่าพวกครูเนี่ยจะต้องมาจ่ายค่าหาเหวอะไรก็ตามแต่ที่แม่งเพิ่มขึ้นจากการบริหารเฮงซวยของพวกมึง
กูว่านะครับคุณชายใหญ่ถ้าการไฟป่วยหัวค้านะครับบริหารค่า F ทวยหัวคีไม่ได้นะครับไปเชิญเพื่อนครูมาดีกว่าครับเพื่อนครูคนนี้นะครับมีวิสัยทัศน์มี connection มีความสามารถรักใคร่ประชาชนเป็นที่สุดและก็รับได้ทุกเรื่องนะครับไปตามไอ้ตอนนี้มาช่วยดีกว่านะครับกูว่านะครับตราบใดที่ผู้บริหวยหัวคานของการไฟฟวยหัวค้าของพวกมึงนะครับไม่สามารถที่จะบริหารมันได้ไม่สามารถที่จะควบคุมได้แล้วพวกมึงจะทำต่อทำหาทำเหวทำสักกระเบืออะไรครับมึงเอาค่าแดกเหล้าดาวเด็กตีหม้อล่อกะหรี่มารวมในค่าบริหารจัดการแม่ แต่ปรากฏว่าให้ประชาชนตาดำๆร่ำรวยร่ำรวยอย่างพวกครูเนี่ยนะมาจ่ายค่าไฟมหาโหดที่เกิดจากการตั้งค่าไฟจากความคิดอันงี่เง่าเต่าตุ่นของพวกมึงเราลองมาคิดดูนะครับคุณผู้ชมครับว่าเราต้องจ่ายเงินค่าไฟฟ้าให้ผู้บริหารการไฟฟ้าให้พนักงานการไฟฟ้าแม่งเสวยสุขบนความยากจนของพวกเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่งค่าไฟแพงโคตรๆสองค่าบริการห่วยๆสามสิบแปดบาทบวกกับค่า FT สิบสามเปอร์เซ็นต์ บวก แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าประชาชนร่ำรวยร่ำรวยอย่างพวกเราจะต้องมาจ่ายเงินค่าไฟนะครับที่มันเรียกมาแล้วก็บวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกอีกสามสิบแปดบาทโอ้ทำให้กูนี่นะครับไม่แปลกใจนะครับว่าการไฟฟ้าแม่งเป็นรัฐวิสาหกิจอันดับสองที่ทำรายได้ของประเทศรองจากปตทหัวคอนะครับล่าสุดนะครับพระเดชพระคุณรุนช่องที่มีชื่อว่าไอชิบหายอาทรสินสวัสดิ์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงออกมาแถลงข่าวโชว์สื่อว่าโอ้โหภายในครึ่งปีนะครับการไฟฟ้านครหลวงแม่งฟันกำไรไป สี่พันเจ็ดร้อย ล้านโอ้โห อยากจะบอกว่าไอ้เมกูเรียนตามตรงเลยนะครับไอ้คุณท่านอาทรวอนตีนนะครับให้กูนะครับดูให้เด็กป สองไปบริหารนะครับกูว่ากำไรก็พอๆกับมึงนะครับมึงเล่นปิดประตูขาดทุนตั้งแต่มึงเริ่มดำเนินกิจการพอมันมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมึงก็ให้ประชาชนอย่างกูมารับผิดชอบแทนพวกมึงพวกมึงบริหารงานผิดพลาดพวกมึงทำงานพลาดกูถามหน่อยเหอะประชาชนอย่างกูต้องมารับผิดชอบแทนพวกมึงทำไมวะแล้วพวกมึงนะหลับตานึกเวลามึงบอกว่ามึงได้กำไร สี่พันเจ็ดร้อย ล้านมึงดูคนแก่ยากๆจนๆอย่างพวกกูนี่แหละคนที่ไม่มีบ้านช่องจะอยู่คนที่มีพัดลมตัวเดียวมีหม้อหุงข้าวอันเดียวที่ต้องจ่ายค่าไฟแพงๆมหาโหดให้มึงเอามาใช้แล้วก็ให้มึงเอามาแถลงข่าวบอกคนนู้นคนนี้ว่าโอ้ยผมทำกำไรได้ สี่พันเจ็ดร้อย ล้านก็ใช่นะสิบ้านมึงก็คงไม่เคยโดนตัดไฟอย่างบ้านกูหรอกบ้านมึงนะก็คงไม่เคยโดนการไฟฟ้ามายกหม้อไฟอย่างบ้านกูหรอกบ้านมึงก็คงไม่เคยจุดเทียนนอนตอนกลางคืนหรอกก็ใช่สิกูแม่งเสือกเป็นประชาชนตาดำๆไม่มีสิทธิ์มีเสียงมาเรียกร้องหาเหวอะไรกับพวกมึงแต่ครั้งนี้กูชายกลางประกาศตรงนี้กูไม่ยอมพวกมึงอีกแล้วกูจะทวงคืนค่า FT ของพวกกู
และผมชายใหญ่นะครับก็จะขอประกาศทวงคืนค่า FT เช่นเดียวกันเรื่องนี้มันต้องถึงนายกยิ่งลักษณ์นะครับเพราะว่านายกยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีเป็นคนที่ออกมติครม.ในการแต่งตั้งบอร์ดของการไฟฟ้าในแต่ละประเภทนะครับอันนี้ท่านนายกท่านต้องรับผิดชอบอย่างเต็มๆนะครับและที่สำคัญนะครับไอ้คนระดับรัฐมนตรีที่ชื่อว่าเฮียเพ้งเสือกไปคุมกระทรวงพลังงานแต่โคตรมีปัญหาเรื่องพลังงานทั้งวิกฤตพลังงานน้ำมันและวิกฤตไฟฟ้าและไม่เคยช่วยหาเหวอะไรประชาชนเลยนะครับนายกยิ่งลักษณ์ครับรายการคุณชายกบนะครับไม่เคยขอร้องอะไรนายกมาก่อนครั้งนี้ขอทวงสัญญากับนายกนายกเคยพูดไว้ครับ
ไม่มีเหตุผลอันใดค่ะ รัฐบาลที่มาจากประชาชน จะไม่ซื่อสัตย์ต่อประชาชนค่ะ และที่สำคัญดิฉันจะไม่ทำงานเพื่อบริหารการเมืองค่ะ ดิฉันจะขอทำงานด้วยความมุ่งมั่นเพื่อนำความสุขของพี่น้องคนไทยและประเทศชาติกลับคืนมาค่ะ
ท่านเป็นถึงนายกรัฐมนตรีนะครับคำพูดของท่านถือว่าเป็นสัญญาที่ท่านให้ไว้กับประชาชนถ้าท่านไม่ทำตามคำสัญญาที่ท่านให้ไว้เลือกตั้งข้างหน้ากบอย่างพวกผมไม่เลือกท่านแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนขัดใจทุกคนแน่นอนสวัสดีครับ
ที่บ้านเคยโดนตัดไฟไหมครับนายก